สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีgadget เด็ด ๆ ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักค่ะ นั่นก็คือ หูฟังไร้สายบลูทูธ 5.3 กันน้ำ ที่บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคาจริง ๆ ค่ะ มาดูกันที่ฟีเจอร์เด่น ๆ ของหูฟังตัวนี้กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เทคโนโลยีบลูทูธ 5.3 หัวใจหลักของหูฟังตัวนี้คือเทคโนโลยีบลูทูธ 5.3 ที่จะทำให้คุณสัมผัสประสบการณ์การส่งสัญญาณเสียงที่ราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง คุยโทรศัพท์ หรือดูสื่อต่างๆ ก็มั่นใจได้ถึงการเชื่อมต่อที่เสถียรและเสียงคุณภาพสูงค่ะ และที่สำคัญคือ ราคาเพียง 139 บาทเท่านั้นเองนะคะ ข้อที่ 2 การออกแบบกันน้ำสำหรับสาย Active หูฟังคู่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อทนทานต่อสภาพอากาศค่ะ มีระดับการกันน้ำที่ 5.3 ซึ่งเหมาะมาก ๆสำหรับการออกกำลังกาย การวิ่ง หรือกิจกรรมกลางแจ้งอื่น ๆ ที่คุณชื่นชอบ ไม่ต้องกังวลเรื่องเหงื่อหรือละอองฝนอีกต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 สไตล์ In-Ear การออกแบบสไตล์ In-Ear ของหูฟังนี้ ให้ความกระชับพอดีกับหูของคุณ และยังช่วยเพิ่มประสบการณ์เสียงให้ดีขึ้นไปอีกค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรือกำลังเดินทาง ก็สามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 4 Balanced Armature Vocalism ถ้าเรื่องคุณภาพเสียงคือสิ่งที่คุณมองหา หูฟังคู่นี้ก็ไม่ผิดหวังค่ะ ด้วยหลักการ Vocalism Armature ที่สมดุล คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์เสียงที่ชัดเจน และสมดุลมอบโทนเสียงที่หลากหลาย และเสียงที่มีรายละเอียดสำหรับทุกความต้องการด้านเสียงของคุณเลยค่ะ ข้อที่ 5 วัสดุที่ทนทาน หูฟังคู่นี้ผลิตจากวัสดุพลาสติกที่ทนทาน ซึ่งออกแบบมาให้ทนทานต่อการสึกหรอในแต่ละวันทำให้มั่นใจได้ถึงประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือที่ใช้งานได้ยาวนานค่ะ ข้อที่ 6 ระยะสัญญาณไร้สายมากที่สุดน้อยกว่า 10 เมตร หูฟังเหล่านี้มอบประสบการณ์เสียงที่สะดวกสบายและไร้สาย เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วบ้านของคุณเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความเข้ากันได้กับโทรศัพท์มือถืออย่าง iPhone Samsung Oppo และ vivo นั้น ในแหล่งข้อมูลที่ดิฉันมี ไม่ได้ระบุถึงการรองรับแบรนด์โทรศัพท์เหล่านี้โดยเฉพาะนะคะ อย่างไรก็ตาม หูฟังนี้ใช้เทคโนโลยีบลูทูธ 5.3 ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้บลูทูธมักจะสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ที่รองรับบลูทูธได้ค่ะ หากคุณต้องการความมั่นใจในเรื่องนี้ ดิฉันแนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลจากผู้ผลิตเพิ่มเติมนะคะ โดยสรุปแล้ว หูฟังไร้สายบลูทูธ 5.3 กันน้ำคู่นี้ เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่มองหาหูฟังคุณภาพดี ฟีเจอร์ครบครัน ในราคาที่เข้าถึงได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีgadget เด็ด ๆ ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักค่ะ